ลองดูครับ ตีนานี่ก่อน น้ำมันท่วมนาครับมันมีฝูงลูกคอกชะโดด้วย บอกแล้วนาเนี้ยมันน่าดันเข้า อุ้ยโอ้ยหัวขาด อืมมันเป็นอะไรวะวันนี้วะ ถึงป่ะ <laughs> เออ โอ้คอกวิ่งว่ะ โอ้โหคอกก็เริ่มเลย ปลอมเอดีกว่า นี่อย่างนี้ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำมาดีเลย โดนโดนโดนไอ้ดู ไอ้ดูไอ้ดู ไอ้ดูไอ้ดู เฮ้ยโดหรือปลาช่อนวะ เฮ้ยเหมือนปลาช่อนเลยนะเชษ ฮะ แต่เหมือนปลาช่อน ชะโด โอ้
อะไรวะเจอความเอไม้เดียวเลย
โอ้ชะโดแว้นว่ะเอาปะเนี่ย เป็นชะโดแว้นนะครับ กัดนะครับโอ้โหกัดคิดว่าชะโดใหญ่หากัดเจ้ากระปอมเอไม่รอดหรอก อืม แม่ โดนแล้วครับเนี่ยครับเป็นชะโดไซส์ประมาณครึ่งโลเอง ฝากไว้ด้วยครับเจ้ากระปอมเอนะครับโอ้โหโดนจนได้ขนาดตีปลานามันมีฝูงลูกคอกชะโดด้วย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับมันติดกับคลองนะครับลองดูลองใช้เจ้ากระปอมเอลากดูโอเคครับผม สุดยอดมากครับ